รู้สึกยังไงตอนรู้ผลประกาศ GE รู้สึกยังไงล่ะคะ รู้สึก ตอนนั้นน่ะรู้สึก รู้ก็อันแรกก็คือดีใจนั่นแหละค่ะที่แบบว่าได้ได้อยู่ตรงนี้ได้แบบว่าอาคามิเซเว่นมันก็เป็นอีก มันเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่แบบทั้งตัวหนูเองและคนที่แบบ ทุกคนที่แบบ ชื่นชอบนะมีรักแฟนเพลงของหนูนะ หรือคนที่แบบเขาเป็นกำลังใจให้เขาก็แบบเป็นอีกเป้าหมายหนึ่งที่เรายังยังมาไม่ถึงอ่ะ อืม ใช่ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือตอนที่ผ่าน <laughs> ทุกคนตอนที่ผ่านที่สิบตอนที่ช่วงที่จะประกาศที่สิบอยู่ดีๆแบบ อย่านะ <laughs> อยู่ดีก็แบบ อย่านะ เออ ใช่พอผ่านพอผ่านที่สิบขึ้นมาปุ๊บก็อ้า น้ำตาไหล <laughs> มันเหมือนที่สิบมันอยู่กับเราแบบอยู่กับ อยู่กับเราทุกปีที่ผ่านมาใช่ไหมล่ะมันก็จะแบบ เงินเดือนขึ้นจริงไหมพี่ของน้ำหนึ่งไม่ได้ขึ้นค่ะของของน้ำหนึ่งได้เท่าเดิม เพราะว่าปีก่อนได้ที่สิบอยู่แล้ว อืม เธอหันไปก่อนน้องมิวเลย <laughs> ใช่ใช่มิวสิกหันไปก่อน <laughs> จะเป็นคนชะตากรรมเดียวกันนะแบบว่า ได้เลขเดิมสองปีซ้อน อืม แล้วก็คุยก็คุยกับน้องแบบ คือ นั่งข้างๆกันด้วยแล้วข้างซ้ายเราก็แบบ เออ ไม่มีใครเนาะ น้องก็เลยต้องเป็นที่พึ่งจิตใจให้พี่ <laughs> ตอนที่ลุ้นที่ห้าเกือบหยุดหายใจ เพื่อนๆที่อยู่ข้างบน เพื่อนๆที่ไม่ได้ลง GE ที่อยู่ข้างบนเขาเรียกว่าอะไรอะบน บนที่นั่ง member บนชั้นลอยมั้ง พวกพี่ พี่แก้วมาเล่าให้ฟังว่า พี่แก้วกับออนมาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ห้าคือแบบ ลุ้นลุ้นมาก อืม แล้วพอประกาศปุ๊บก็คือ <laughs> เพื่อนแทบจะกระโดดลงมาเลยนะ <laughs> ตอนประกาศที่ห้าแทบจะกินยาดม <laughs> แต่แอบได้ยินเสียงของแฟนคลับข้างหน้า คือเหมือนเราก็ต้องลุ้นว่าชื่อวงจะขึ้นต้นด้วยตัว B หรือตัว C ใช่ไหมล่ะ แบบ <laughs> ทางนี้มอนิเตอร์โหวตตลอด พูดคะแนนที่ห้าก็คือกรีดลั่น <laughs> ออนกรีดเสียงดังมาก จริงเหรอ <laughs> แก๊งเขย่งดูคะแนนใช่มุ้ยไม่ใช่ น้ำหนึ่งไม่ได้เขย่งดูคะแนน <laughs> ตกใจไหมดะตกใจไหมคะ ได้คะแนนแปดหมื่นกว่า ตกใจค่ะ ก็คือตอนที่ประกาศที่ห้า น้องประกาศที่ห้าได้ประมาณห้าหมื่นกว่านะคะห้าหมื่นห้าหมื่นปลายๆ ใช่ เราก็แบบ อ่ะ พอพ้นที่ห้ามาแล้วก็ ตอนนั้นก็แอบคิดว่าคงเป็นเราแหละแม้ถ้าเป็นที่สี่ก็คงเป็นเราแหละอะไรอย่างงี้ อืม แต่ไม่คิดว่าคะแนนมันจะไปถึงแปดหมื่นเก้า ก็คงคิดว่าแบบเออหกหมื่นต้นๆเจ็ด หกปลายๆอะไรอย่างงี้เพราะน้องก็ห้าหมื่นปลายๆแล้ว ใช่ พอเหมือนพอนันเนกกับพี่ทับทิมพูดว่าหูคะแนนไปถึงแปดหมื่น นั่นแหละ ก็เลย ตกใจแล้วก็แบบหู เซอร์ไพรส์ในความรักจากทุกท่านอีกแล้ว <laughs> ทำให้ดิฉันเซอร์ไพรส์เก่งมากๆนะคะ <laughs> เซอร์ไพรส์มาตลอดห้าปี จดโพยไว้ไหมปี speech อ๋อ speech จดโพย ไว้ไหน speech อ๋อ speech ปีนี้เหรอคะจดโพยไว้ที่ไหนแล้วคุณพี่แต่ตอนแรกอะมีความคิดว่าเฮ้ยหรือเราจะต้องแบบ กลัวไม่มีสติตอนพูดหรือเราจะแบบจดหัวข้อคือคุยกับเพื่อนๆว่าแบบเฮ้ยเราจะมีสติตอนพูดไหมวะอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าหรือเราจะจด ไว้ที่มือไหม อืม <laughs> แบบจดแบบหัวข้อแบบอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามไหมว่าแบบเราจะพูดถึงใครอะไรยังไงบ้าง เออนั่นแหละ <laughs> แต่ว่าก็ไม่ได้จด แล้วก็แอบแล้วก็พูดแล้วก็แอบแอบคุยกันว่าเอ๊ะหรือว่าเราถ้าจดที่มือมันจะโป๊ะหรือเราแบบเราถกแขนเสื้อไหมแล้วเราจดกันที่ข้อ <laughs> จดกันที่แขน เออ มือคุณพี่ไม่ว่างไงโอ้ย ใช่ ต้องเผื่อถือรัดเกล้ากับถือโทจะบอกโทเค็น แล้วใช่แล้วเหมือนมีคนพูดว่าแบบเฮ้ยแล้วถ้าในคันมีเซเว่นแบบว่าเพื่อนๆคือเขาอะให้ทุกคนน่ะทุกคนถ้าสังเกตทรงผมปีนี้ดีๆอะทุกคนอะจะแบบจะมีหย่งจะมัดครึ่งหัวหรือแบบจะมัดผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยปล่อยแบบตรงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าพี่ costume เขามาบอกว่าอ่าทุกคน ทำผมเผื่อใส่ ใส่รัดเกล้าด้วยนะเออ ใช่ ก็เลยแบบ <laughs> เราเราเราก็คุยกันเล่นว่าแบบเฮ้ยหรือว่ากล้าวทรงเจ้าสาวเลยดีอะรอไปเลยป่ะ <laughs> ความมั่นความมั่นเออ เหมือนก็คุยกันเล่นๆกับแบบแบบ พวกเราก็คุยกันอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยหรือว่าตีกระบังเลยป่ะ รอรับมงเลยป่ะอย่างเงี้ย <laughs> นี่แหละเก่งพอขึ้นไปลุ้นจริงๆก็คือแบบ สั่นสู้ <laughs> รัดเกล้าทองจริงไหมคะไม่น่านะคะเอ้ยไม่รู้ไม่ใช่หรอกหนูเห็นพี่เขาแล้วไม่ใช่หนูเห็น หนูเห็นพี่เขาระบายสีอยู่ เพราะว่ามันมันมันเหมือนมีบางอันที่ลอกหนูเห็นพี่เขาระบายสีอยู่ในห้อง <laughs> เอ๊ะ มันเป็นสีทองอืม หนูเห็นพู่กันอันใหญ่ๆอยู่ <laughs> อย่าเฉลยไม่ ไม่มันก็ไม่ได้ทองจริงอยู่แล้วไม่ล่ะ คือมันแบบมันจะมีบางอันที่มันถลอกอะคือมันจะเป็นแค่ <laughs> ทุกคนไม่มันไม่ได้แย่ทุกคน อ่ะฉันโดนลายเด้งคือว่ามันทุกคนจำ ทุกคนจำอันนั้นมันจะเป็นวัสดุเดียวกับที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเข็มกลัดที่คามิเซเว่นปีที่แล้วได้ เออเป็นเงินเงินเป็นแบบ อืม แต่ไม่ได้หมายความว่าเขามาพ่นสีมันระบายสีที่นี่นะแต่แบบเหมือนตรงอื่นมันจะมีบางจุดที่ถลอกอะไรเงี้ยเขาก็แบบมาแต้มๆให้มันเนียบมากขึ้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าหนักหนักมันหนัก ใช่แต่ว่ามันเป็นแบบ แต่มวยบอกว่ามันเป็นแบบเดียวที่เข็มกลัดของโมบายที่โมบายได้ปีที่แล้วของคามิเซเว่น ไม่เขาจะให้ทองจริงได้ไงล่ะคุณพี่ <laughs> หนูว่าถ่ายรูปลงที่ลงรูปล่าสุดที่ลงขอบคุณงานที่ใส่ชุดแล้วก็ถือรัดเกล้ากับถ้วยใช่ไหมก็คือถ่ายรูปนั้นก่อนที่จะไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปติดรัดเกล้า แล้วก็คือพอลืมถ่ายรูปตอนใส่รัดเกล้า เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเป็นแบบ ถ่าย photo set เอ้ยถ่าย photobook อะไรอย่างงี้เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ทุกคนดูชัดๆนะคะ ว่านี่คือรัดเกล้าและโทโท trophy ที่ทุกคนเอามาให้น้ำหนึ่ง